ไม่ตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับมีเลข5อยู่เห็นไหมตรงนี้
เฮ้ย อีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบางแก้วจังหวัด
วัดบางแก้วนะครับ สมุทรสงครามนะครับ
สมุทรสงครามนะครับผม
พาท่านผู้ชมมาขอโชคกับพ่อหมื่นหาญ
พ่อหมื่นหาญดำรงฤทธิ์
นะครับ ใช่
ครับ
วันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคเนาะแล้วก็ตามคำเรียกร้องของ
จาก FC ว่าเราห่างหายจากพ่อหมื่นไปประมาณ
FC
4-5 เดือน
4-5 เดือนนะครับก็
4-5 เดือนก็ถ้าเรียกเป็นงวดก็คือ10 งวดแล้ว
โอ้เยอะมาก
ใช่เยอะแล้วเยอะแล้ว
หลายเดือนเหมือนกันเอาพูดถึงว่าเราจำไม่ได้แล้วกันว่ามันกี่งวดแล้วเนาะที่ไม่ได้เข้ามาแต่วันนี้เราลองมาขอโชคกับพ่อหมื่นหาญดู
ใช่ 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 พ่อหมื่นดู
นะครับว่าจะได้รับโชคหรือไม่นะครับ
ครับ
วันนี้เห็นเราใส่ชุดนี้มาในธีมของ
โอเคสันนิบาตภาค 2พรหมลิขิต
พรหมลิขิตนะครับพ่อฤทธิ์กับพ่อเรืองนะครับ
พอเห็น
พ่อเรืองกับพ่อฤทธิ์นะ
ว่าช่อง 3เขาโปรโมทเราก็นึกถึงพ่อหมื่นเลย
มาเลย <laughs> ใช่เราก็จะเดี๋ยวเรามาขอโชคกับพ่อหมื่นตรงนี้ดูท่านผู้ชมวันนี้เรามาเอาของมาไหว้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พ่อหมื่นกันท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนอื่นจะไปไหว้หมื่นเราขอบอกบุญที่วัดบางแก้วแห่งนี้เนาะจะมีทำบุญกฐินสามัคคีเนาะ
ครับ ใช่
ในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับใครสนใจมาทำบุญที่นี่ได้นะครับผมบอกบุญนะครับเดี๋ยวเราไป
พฤศจิกานะครับ ใช่ ถ้าใครอยากทำบุญเนาะก็มานะครับ
ใช่มาครับ
ก็คือไม่ไกลนะครับก็อยู่ในเขตสมุทรสงคราม
ไม่ไกลไม่ไกล เลยกรุงเทพนิดเดียว
ใช่
ครับผม
สำหรับวันนี้เราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พ่อหมื่นครับไปกันครับ
ครับไปครับ เราจะบอกกล่าวพ่อหมื่นนะ
สาธุ เอาวันนี้ต้องท่องนะโมสามจบไหม
ท่องไปเถอะมาอยู่ในวัดอยู่แล้ว
ใช่นะ
สาธุ
สาธุเดี๋ยวเราบอกกล่าวกับพ่อหมื่นหาญเนาะ
พ่อหมื่น
ว่าวันนี้ลูกหลานคนส่องเลขบ่าวเอ็กคนใหม่แล้วก็ FC ทางบ้านเนี่ย ได้
ขอพึ่งบารมีพ่ออีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ขอให้ พ่อหมื่นหาญเนาะให้โชคให้ลาภให้กับลูกหลานที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะพ่อนะ สาธุท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
คุณหลวงหมื่นหาญดำรงฤทธิ์
คุณหลวงหมื่นหาญดำรงฤทธิ์เนาะขอ โชคลาภให้ลูก
ขอบารมี
ขอบุญบารมีปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานขอทุกคนได้รับโชคได้เด้อสาธุ ท่านผู้ชมวันนี้เรามีของมาไหว้เนาะ
วันนี้พี่มี
ก็ ขนมไทย
ขนมไทย
นะครับมาไหว้พ่อหมื่นหาญในวันนี้ เนาะ
ปักธูปก่อนนะครับ
แต่มาคราวนี้ดูหน้าตาพ่อเศร้ามากเลยท่านผู้ชม
ไม่ค่อยมีคนมาหาพ่อ
เนาะสาธุ
เดี๋ยวเราจะให้พี่มงจุดธูปเรียกมงคลด้วย สามจุดให้ชอบก่อน
สาธุ
จุดกับเกียงอะไรพี่เพราะว่าอาจจะ ลมมันแรงมาก
ถ้าพ่ออยากให้เลขก็ครั้งเดียวจบเลยนะ ครั้งเดียว ปังปัง กระถางธูปก็เต็มหมดอะ ไปมุมนี้ได้ไหมสาธุ อันนี้ขนมไม่แกะไหม แกะอันนี้ด้วย
ของพ่อเหรอ ที่อยู่ในถุงอะไร
ใช่ ไม่ตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับมีเลข5อยู่เห็นไหมตรงนี้
เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้ว มีหมาป่ะเมื่อกี้มีลูกหมาอยู่ไม่มีนะ
หูย ไม่มี
ไม่มีนะเมื่อกี้โอ้โหพี่
หุยอย่างแรงเลยนะ
ใช่แรงมากปึ้งเลยอ่ะ
หุยท่านผู้ชมตกใจนะครับเมื่อกี้เก้าอี้ขยับอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้มานานพอเจอก็ขวัญหายอยู่นะท่านผู้ชมนะเป็นเก้าอี้
ใช่ใช่ ไม่แน่ใจเปล่าไม่มีลูกหมาไม่มีนะไม่มีเออเอาเมื่อกี้ลูกหมามันอยู่สองตัว
ไม่มี โอ้ ใช่ใช่ โอ้นานๆมาทีก็ตกใจเหมือนกันท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ
พ่อ
สาธุ
เบาๆก่อนเบา
เห็นไหมเด้อสาธุสาธุ จิ เหมือนมีคนเขียนไว้เลยอะ628
ตัวดำๆเหรอ
เนี่ย628ชัดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมนี่628
เหมือนเขาปั้นปูนไว้เหรอ
ไม่รู้เห็นเป็นเลขเลย
แต่ผมเห็นตัวดำๆตรงนั้นอะเลขอะไรไม่รู้60หรือว่า
ตรงนั้น60
เออ60
ริมมัน60ตอนนี้อยู่ตรงแนวนี้แนวนี้ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม628เห็นไหม
ไม่ใช่เขียนนะเป็นเหมือนตัวนู้นขึ้นมาจาก
มันนูนๆดำๆ
ตรงนี้60นะครับ
66มั้งตรงนั้นนะเหมือน66 60
ถ้ามางวดที่แล้วนี่เข้าอยู่นะ66นะ
เนี่ยตรงนี้เป็น62 628ทุกคน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ อุ้ยทางล่างยิ่งชัดเลยอะเอสเหมือนมีคนเขียนไว้เลยอะ ดูดิ นี่797 197นี่ ตัวดำๆเห็นไหม197ป่ะ ตัวดำๆเลย
ต้องฉี่อ่ะพี่
เดี๋ยว นี่นะไกลหน่อยนะแต่ว่าน่าจะมองเห็นนะครับท่าน ผู้ชมลองดูนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่ตรงนี้นี่
7
797หรือว่า197เห็นไหม อันเนี้ย9กับ7ข้างบนเนี่ยมันเป็น1มั้ง197เห็นไหม
ผมเห็นเป็น75ตัวบน
ไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่ขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นแหละนั่น
เนี่ย
อันนั้นแหละตัวนั้นแหละเป็น75เห็น6
628นะฮะท่านผู้ชม
ใช่แล้วใช่แล้ว628
เมื่อกี้พีเอสบอกตรงนี้เป็น
0 60
60เนาะ
แล้วก็75 75ชัดอยู่
ตรงนี้75เหรอ
ใช่เนี่ย75เลย
เอางี้ผมมาให้2เลขนะผู้ชมนะผมเห็นให้เป็น628กับ1 197เนาะ197ในนั้นเห็นปะ
เมื่อกี้พอขึ้นไป628เห็น628ถ้า197ต้องปรับลงมา อันนี้ที่เดี๋ยวปรับให้628เห็นแล้ว
อีกชุดหนึ่งตัวที่ท่านผู้ชมเนาะก็เป็น197หรือว่า797
ที่มองมาดูจะกลายเป็น6 6 6 9 7
6เหรอตัวนี้นะ
ใช่ตัวบนเป็น6
697ใช่ป่ะ
ไม่เชื่อลอง
ไหนลองดูที่
มาดู ได้เป็น6เป็น6 6 9 7
ก็บอกว่าเราเห็นตามตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะก็ อ๋อ6อยู่ตรงหน้าไง6อยู่ตรงหน้าเลข9ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ไม่ใช่1เป็น6 6 9 7
เลขชัดอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็นะเป็น628ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอเราเนี่ยถ้าใครไม่เห็นก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยหรือว่าบางคนจะบอกว่าไปเขียนทำไมอีกเนี่ยท่านผู้ชม
628มันเป็นนูนตัวนูนขึ้นมานะ
มันนูนอยู่แล้ว
เราเขียนตามตัวนูน
คือ เราเขียนตามที่มันขึ้นท่านผู้ชมเนาะเราก็เลยเขียนใส่ไว้เฉยๆนะครับก็หวังว่าใครที่มาขอโชคขอลาภไปรอบต่อไปอาจจะเห็นเลขตัวนี้ก็เป็นได้ท่านผู้ชมเนาะก็เดี๋ยวถ้าเราไปเราจะลบออกนะครับเดี๋ยวเราจะลบออกเนาะเอาเป็นว่าก็คือคนที่มาก็อาจจะไม่เห็นแล้วนะ อาจจะลบออกเลยนะครับ
เราดูในคลิปเราอย่างเดียว
ใช่ก็ต้องไปดูในคลิปเอานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเนาะได้เลขประมาณนี้เลยนะครับกับพ่อหมื่นหาญดำรงฤทธิ์เดี๋ยวไปดูเลขธูปมงคลกันท่านผู้ชม
เลือนลางมากเลย
หันมาทางนี้ได้ไหมล่ะ
นะ ถ้าจะเป็น6
634
6 3 4 6 3 4 6เป็น6เป็น3เป็น 4ชัดนะชัดอยู่นะ
634 ใช่
6 3 4
อ่ะเลขธูปเลขนี้จะเป็น634ท่านผู้ชมนะครับก็พา
ใครสนใจเนาะใครตัวตรงใจกับความหมื่นเนาะ
ทุกคนมา ใช่ใครอยากได้เลขนี้ไปนะครับใครที่ติดตามรับชมคลิปพวกเราอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเลขนี้เป็นเลขนำโชคเด้อทุกคน
6 3 4 3 4นะครับ
นะครับ 634
ในสองเลขกันเนาะ6 3 4กับ717
อุ้ยพีเอส เห็นตรงนี้
อีกแล้วเหรอโอเคอีกแล้วเหรอ
ที่ฐาน จระเข้ตรงนี้
ชัดไหม
ชัดอย่าทุกคนดูนะครับ6 6 3 4นะครับตัวนี้ ดิ เหมือนมีคนเขียนไว้เลยอะ628
ตัวดำๆเหรอ
นี่ไง628ชัดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมนี่628
เหมือนเขาปั้นปูนไว้เหรอ
ไม่รู้เห็นเป็นเลขเลย
แต่ผมเห็นตัวดำๆตรงนั้นอะเลขอะไรไม่รู้60หรือว่า
ตรงนั้น60
60
หรือมัน60ตอนนี้อยู่ตรงแนวนี้ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม628เห็นไหม
ไม่ใช่เขียนนะเป็นเหมือนตัวนูนขึ้นมาจาก
มันนูนๆดำๆ
ตรงนี้60นะครับ
66มั้งตรงนั้นนะเหมือน66 60
ถ้ามางวดที่แล้วนี่เข้าอยู่นะ66นะ
เนี่ยตรงนี้เป็น62 628ทุกคน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ อุ้ยข้างล่างยิ่งชัดเลยอะเอสเหมือนมีคนเขียนไว้เลยอะ ดูดิ นี่797 197นี่ ตัวดำๆเห็นไหม197ป่ะ ตัวดำๆเลย
ต้องฉี่อ่ะพี่
เดี๋ยวเอากล้องมาตั้งก่อนแป๊บนึง นี่นะไกลหน่อยนะแต่ว่าน่าจะมองเห็นนะครับท่าน ผู้ชมลองดูนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่ตรงนี้นี่
7
797หรือว่า197เห็นไหม อันเนี้ย9กับ7ข้างบนเนี่ยมันเป็น1มั้ง197เห็นไหม
ผมเห็นเป็น75ตัวบน
ไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่ขึ้นอีกนั่นแหละนั่น
เนี่ย
อันนั้นแหละตัวนั้นแหละเป็น75
นี่ตรงนี้นะเมื่อกี้ที่บอกตอนแรกอะ628
628เห็น
เห็นไหมดำๆอะ
628 ไม่ใช่ตัวเลขนะมันเป็นตัวนูนของปูน
628 มันเป็นนูนปู
นูนปูน
นมันนูนขึ้นมาท่านผู้ชมแต่ตรงนี้มันก็ดำมันแค่เป็นแค่มองดำๆเขียนได้ไหม
ลองเขียนเลย
เขียนดูเนาะ ตอนนี้มันเป็นเลข6
เป็น6อันนี้เขียนตามตัวนูนนะ
ใช่6อัน8อยู่ตรงนี้ป่ะ อันนี้8
แล้วก็2
2อยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมแบบนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
เนี่ยท่านผู้ชมส่องเป็นแบบนี้
เป็นตัวนูนอยู่นะ 628
ใช่มันเป็นนูนนูนนูนขึ้นมาท่านผู้ชมมันจะแต่ว่ามองจริงๆอ่ะถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆมองไม่เห็นเลยแต่เราสังเกตเราก็เลยเห็นท่านผู้ชมนะ
แล้วก็ตัวนี้ที่ผมเห็นเป็น75
นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงไหนตรงนี้พี่เห็นตรงนี้ใช่ป่ะ 75
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้น75มี7กับตัว 5
ตรงนี้ 7กับ5เหรอ
ใช่75
เดี๋ยวตรงนี้เขียนเลย ดูตรงนี้เห็นไหมอันนี้เห็นป่ะ
เห็นแล้วครับแล้ว
62628เห็นไหมกล้องนี้เห็นไหม
เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาขึ้นให้หน่อยดิ อันนี้เป็น 628นะฮะท่านผู้ชม
เห็นโอ้โห ใช่แล้วใช่แล้ว628
เมื่อกี้พีเอสบอกตรงนี้เป็น
0 60
60 เนาะ
แล้วก็75 75ชัดอยู่
ตรงนี้75เหรอ
ใช่เนี่ย75เลย
เอางี้ผมมาให้2เลขนะผู้ชมนะผมเห็นให้เป็น628กับ197เนาะ197ในนั้นเห็นปะ
เมื่อกี้พอขึ้นไป628เห็น628ถ้า197ต้องปรับลงมา อันนี้ที่เดี๋ยวปรับให้628เห็นแล้ว
อีกชุดหนึ่งตัวที่ท่านผู้ชมเนาะก็เป็น197หรือว่า797
ที่มองมาดูจะกลายเป็น6 6 6 9 7
6เหรอตัวนี้นะ
ใช่ตัวบนเป็น6
697ใช่ป่ะ
ใช่ไม่เชื่อลอง
ไหนลองดูที่
มาดู ใช่เป็น6เป็น6 6 9 7
ก็บอกว่าเราเห็นตามตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะก็ อ๋อ6อยู่ตรงหน้าไง
เออ
6อยู่ตรงหน้าเลข9ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ไม่ใช่1เป็น6 6 9 7
เลขชัดอยู่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะเป็น628ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอเราเนี่ยถ้าใครไม่เห็นก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยหรือว่าบางคนจะบอกว่าไปเขียนทำไมอีกเนี่ยท่านผู้ชม
628มันเป็นนูนตัวนูนขึ้นมานะ
มันนูนอยู่แล้ว
เราเขียนตามตัวนูน
คือ เราเขียนตามที่มันขึ้นท่านผู้ชมเนาะเราก็เลยเขียนใส่ไว้เฉยๆนะครับก็หวังว่าใครที่มาขอโชคขอลาภไปรอบต่อไปอาจจะเห็นเลขตัวนี้ก็เป็นได้ท่านผู้ชมเนาะก็เดี๋ยวถ้าเราไปเราจะลบออกนะครับเดี๋ยวเราจะลบออกเนาะเอาเป็นว่าก็คือคนที่มาก็อาจจะไม่เห็นแล้วนะ อาจจะลบออกเลยนะครับ
แล้วเราดูในที่เราอย่างเดียวละ
ใช่ก็ต้องไปดูในคลิปเอานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเนาะได้เลขประมาณนี้เลยนะครับกับพ่อหมื่นหาญดำรงฤทธิ์เนาะเลขธูป ก็อยู่ที่634ใช่ไหมเพชร โอเคนะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อ พ่อขุนนะครับศาลเจ้าพ่อขุนนะ อุ้ยเอส มีคนเดินตรงนี้ ดูตรงนี้ดิมีใครปะ มีใครเดินไปปะ อุ้ยท่านผู้ชม
มีคนเดินเหรอ
เป็นเงาดำๆวะ เฮ้ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะตรงเชือกเนี่ยตรงเชือกนี้ท่านผู้ชมแวบหนึ่งเลยเป็นเงาดำๆเนาะ เดินตัดเข้าไปทางนี้แหละท่านผู้ชมเมื่อกี้ส่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะเห็นแวบอยู่ตรงนี้ไงตรงช่องนี้แวบเข้าไปอ่ะ เฮ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ยืนจากนี้ก็ไม่มีใครนะ
เฮ้ยเอสใคร เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้น
ไปดูเลยเดี๋ยวดูตรงนี้
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมแวบมาด้านนี้แหละท่านผู้ชม เมื่อกี้มาตรงนี้เนี่ย หายไปไหนแล้ว พีเอส
ไม่รู้
ไหน
เข้ามาแล้วแหละนั่นขอไม่ตะเคียนอ่ะ
แมวเหรอ
ดูสิเราเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย เอสมากลางคืนน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เราก็เคยมาท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่เคยมานะเราก็เอามากลางวันมันก็ไม่น่ากลัวเนาะ แต่กลางคืนนี่สุดยอดแล้วท่านผู้ชมหลอนสุดๆนะครับสอนสุดๆเลย อุ้ย อู้ ฮะ ไม่รู้อะไรหล่น ตกใจหมดเลย เผื่อใครเห็นเลข เมื่อกี้หัวใจจะวายท่านผู้ชมมีของหล่น เนาะ เมื่อกี้ขากล้องโดนนะครับของหล่นนะครับตกใจหมดเลย โอ้ ยหลอน คนเดียวก็หลอนอยู่นะพีเอสมาเป็นเพื่อนหน่อยดิ ท่านผู้ชม ไปครับไปสรุปเลขกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันหลังจะพาทุกคนมาขอโชคที่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปสรุปเลขตรงของพ่อขุนหารพ่อหมื่นหารก่อนเนาะ พ่อหมื่นหารนะครับเดี๋ยวไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับไปครับ
เลขทูบเลยนะ เลขคู่หมดเลย
6 6 3 4
6 6 3 4
ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคอยู่ที่ วัดบางแก้วท่านผู้ชมนะมาขอโชคกับพ่อหมื่นหารดำรงฤทธิ์นะครับ
ข้อหมื่น เบาๆวันนี้ข้อหมื่นเบาๆ
วันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าของพ่อหมื่นจะ ดูเศร้าๆนะท่านผู้ชมนะดูเศร้าเพราะว่า
ข้าวหมอ
ไม่มีคนเข้ามากราบไหว้บูชาเท่าไหร่ท่านผู้ชมปกติแล้วคนจะมากราบไหว้ค่อนข้างมีของไหว้เยอะ
เมื่อก่อนไม่ใช่ก็คือทั้งจานชามทั้งธูปเทียนวันนี้ไม่มีเลยไม่มีเลย
นะครับ ไม่มีเลย ไม่มีของพวกนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็
เพราะปกติเราจะใช้จานของที่นี่เป็นมาไหว้พ่อแล้วทั้งจานทั้งถาดเนาะ
ถ้าใครรับชมคลิปวิดีโอเราเนาะอยากจะมาทำความสะอาด ที่นี่เนาะทั้งฐานแล้วก็อะไรเนี่ยเราทั้งองค์พ่อเองก็มีแต่ขี้นกเนาะเปื้อนเยอะแยะท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะมาทำความสะอาดอยากจะ ได้บุญตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับ
นี่ไง เดี๋ยวถ้าเลขพ่อผุดงวดนี้ก็เชิญกันมานี่
ใช่ถ้าใครได้รับโชคตรงนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะเข้ามาที่วัดมาเยี่ยมชมที่วัดว่าเป็นอย่างไรที่นี่สวยงามเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะก็ลองมาเที่ยวชมมาไหว้พระหลวงพ่อโตทันใจเนาะวันนี้นะครับเลขของพ่อหมื่นหาญท่านผู้ชมเนาะก็จะมี
พ่อโตทันใจ ผู้มงคล
เลขธูปมงคลนะครับเป็น634 634ส่วนตรงเมื่อกี้ที่เราตรงฐานจระเข้
จดฐาน จระเข้
เป็น628นะครับแล้วก็697เนาะของผมจะเป็น2ชุดนะครับก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ถ้าใครเห็นเลขอะไรที่ชัดเจนและชื่นชอบก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้าไม่เห็นก็ ไม่ต้องเอาที่นี่นะครับก็เดี๋ยวก็เอาเลขธูปของพ่อหมื่นไปใช้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอกคนใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทั้ง3ช่องรวมถึงมาโดอองด้วยครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าหวังว่าทุกคนจะได้รับโชคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทุกท่านมากราบไหว้ที่นี่อีกนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลองด้วย
ยังคาใจท่านผู้ชม ยังคาใจจุดนั้นอยู่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมไปส่องศาลพ่อขุนศาลปู่ขุนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มี เงาดำๆแวบไปนะครับก็เดี๋ยวรอบหน้าจะพาขอศาลนี้บ้างเนาะแล้วก็ศาลข้างหน้าเป็นศาล แม่ยางูใหญ่เนาะเดี๋ยวมีสองศาลที่เรายังไม่ได้ขอโชคขอลาภเลยนะครับ
แสน
เงินแสนของอองด้านในนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกคนได้รับ บายครับ ไปเด้อ